EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า 7 พฤติกรรมที่อันตรายต่อสมอง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับกับเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่านะครับแน่นอนว่าเราเนี่ยเรียนก็แล้วนะครับพักผ่อนก็แล้วนะครับเอ๊ะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันตึงๆบนแบบบนหัวยังไงก็ไม่รู้นะครับแน่นอนเลยนะครับว่าถ้าพูดถึงสุขภาพของเรานะครับสมองเนี่ยเป็นตัวกลางในการควบคุมกิจกรรมต่างๆเลยใช่ไหมครับในร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบการทำงานต่างๆของร่างกายนะครับสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยก็เลยมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับว่าพฤติกรรมต่างๆนั้นจะส่งผลอย่างไรนะครับโดยเฉพาะต่อสมองนะครับมาดูกันดีกว่าว่าใครจะมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับเราจะแบ่งเรื่องนี้เป็น2ตอนนะครับโดยตอนแรกนะครับเราจะแบ่งเป็น3หัวข้อนะครับหรือว่า3พฤติกรรมนะครับและตอนที่2เนี่ยจะมีอีก4พฤติกรรมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพต้องไม่พลาดนะครับไปฟังกันเลยบทความนี้นะครับมาจาก medium.com นะครับผมทีมงาน Engnow ของเราเนี่ยก็ได้เรียบเรียงแล้วก็แปลมาฝากท่านผู้ฟังทุกคนนะครับผมถ้าใครที่สนใจอยากจะอ่านต้นฉบับก็สามารถอ่านได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้นะครับมาเริ่มต้นที่พฤติกรรมแรกนะครับคือการไม่ทำอะไรเลยเอ๊ะหัวข้อนี้การไม่ทำอะไรเลยมันก็ดีไม่ใช่หรอพี่เอกมันก็ดีแหละครับแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับเขาบอกว่าหนึ่งในสิ่งที่ถูกประเมินค่าต่ำไปแล้วเนี่ยอาจทำให้สมองถูกทำลายก็คือการไม่ใช้สมองทำอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าปล่อยโล่งๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปนะมาฟังกันดูสมองเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้คิดนะครับคิดในสิ่งที่ท้าทายฝึกทักษะใหม่ๆเรียนภาษาที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับหรือว่าสร้างบทสนทนาที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการอ่านการหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมประลองปัญญานะครับหรือว่าจะเป็นคอร์สเวิร์ดต่างๆสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยกระตุ้นการพัฒนาและความยืดหยุ่นของสมองได้มากเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วก็ปรับตัวได้เสมอนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะครับว่ามากแค่ไหนขอเรียกสั้นๆว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนแน่นอนนะครับผมและไม่พอเท่านั้นนะครับสมองเนี่ยจะเหมือนเข้าฟิตเนสเลยนะครับรู้ตัวอีกทีสมองอาจจะมีกล้ามเนื้อแบบซิกแพคเลยนะครับโอ้โหแต่ทีนี้แล้วต้องทำอะไรนะครับเป็นการลงมือทำอย่างแท้จริงเนี่ยจากงานวิจัยนะครับพิสูจน์ว่าการบริหารสมองส่งผลลัพธ์ด้านบวกในเรื่องของความสามารถในการจดจำได้ยินแบบนี้แล้วจะรออะไรใช่ไหมล่ะไปวางแผนพัฒนาสมองกันดีกว่านะครับถ้านึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดีงั้นลองเป็นแบบนี้ไหม อ่านหนังสือสักเล่มนึง หรือว่าจะเลือกอ่านในเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อนนะครับ หรือว่าใครจะลองไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษนะครับ ฝรั่งเศสหรือว่าสเปนก็ได้นะ ซึ่งใน Engnow ก็มีคอร์สสนุกๆเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปติดต่อได้ใน engnow.in.th นะครับ หรือว่าจะติดต่อแอดมินไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูอะไรเป็นแบบซีรีส์นะครับ หรือว่าดูภาพยนตร์ที่สนุกออกไปท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นการทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม แน่นอนว่าแรกๆนั้นมันอาจจะดูยากนะ บางครั้งอาจจะมีสิ่งที่มารบกวน ดึงความตั้งใจและความสนใจของเราออกไป ก็ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งลดละนะครับทำให้สุดแล้วมาดูว่าผลลัพธ์โอเคไหมนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 2 ดีกว่านะครับ จากที่เรานั้นเรียนรู้การไม่ทำอะไรเลยไปแล้วนะครับ มาพูดถึงศัตรูกันบ้างดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าจะไปต่อสู้กับใครล่ะพี่เอก ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็คือ เพื่อนที่ดีที่สุดของเรานั่นเอง เฮ้ย อะไรกันหักมุมนะครับ เรียกได้ว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเนี่ยแหละ ก็คือศัตรูของเรานะครับ ไม่ใช่บอกว่าศัตรูแบบที่เราเข้าใจนะ มาฟังกันก่อน พี่เอกจะหมายถึงว่าอะไรที่เรานั้นสามารถเอาชนะมันได้ และในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ คงหนีไม่พ้นโซเชียลมีเดียบนมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน gadget แท็บเล็ตนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ตาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้เรานั้นติดหนึบเลยนะครับ เรียกได้ว่ากว่าจะวางได้เนี่ย ตาก็ล้า หันมาดูเวลาอีกที โอ้ ตี 3แล้วยังไม่นอนเลยนะครับ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่ 1 ใน 5 ของโลกอย่าง Facebook นะครับ ก็เป็นตัวการสำคัญที่ส่งผลต่อสมองมากๆเลยนะครับ ไม่ได้บอกว่า Facebook ดีหรือไม่ดีนะครับ ทีนี้เราจะอยู่กับ Facebook ซะมากกว่าใช่ไหมครับในปัจจุบัน หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆก็ตาม แต่สิ่งที่ส่งผลต่อสมองมากๆเลยก็คือว่าพฤติกรรมที่จ้องโทรศัพท์นานๆนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรานั้นอาจจะต้องหยุดพักลงบ้างนะครับ แล้วก็ลดอาการตาแห้ง เพราะว่าจะส่งผลร้ายแรงในอนาคตได้นะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ผลลัพธ์ที่อาจจะต้องตระหนักมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียนานๆนะครับ จากงานวิจัยเขาพบว่ายิ่งใช้โซเชียลมากเท่าไหร่นะครับ สุขภาพจิตของเราหรือว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสที่เกิดมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม โดยเฉพาะการที่เรานั้นไปเสพอะไรที่มีแง่ลบหรือว่าการโจมตีทางสุขภาพจิตนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าไม่ได้บอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดที่จะใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ทันเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นส่งผลลัพธ์ที่เป็นด้านแง่ลบกับเรามากกว่าก็ได้นะครับ โดยเฉพาะการไปลดประสิทธิภาพของการทำงานในสมองนะครับผม พูดถึงผลลัพธ์ไปแล้ว เรามาพูดถึงสิ่งที่ต้องทำกันบ้างดีกว่า พี่เอกย้ำอีกครั้งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าเลิกใช้ไปเลยนะครับสำหรับโซเชียลมีเดียหรือว่าเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เรียกได้ว่าแค่เรานั้นจัดการจำกัดการใช้งาน แล้วก็มั่นใจว่าการควบคุมการแบ่งเวลาเนี่ยหรือแม้กระทั่งการบริโภคสื่อนะครับ ไม่ใช่ว่าเรานั้นจะต้องติดตั้งทุกโปรแกรมนะครับ เข้ามาอยู่ในสมาร์ทโฟนของเรา เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูดีๆว่าอันไหนที่อยากจะ uninstall นะครับ หรือว่าอยากจะ install เพิ่มเติมเนี่ย ก็ลองดูกันนะครับ ปัจจุบันนะครับสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่แล้วมีการ tracking นะครับหรือว่าเป็นการติดตามว่าเราใช้แอปพลิเคชันหรือว่าเราใช้งานในส่วนไหนกี่นาทีนะครับมันก็จะช่วยให้เรานั้นรู้ข้อมูลความเป็นจริงว่าเราเนี่ยใช้เวลากับอุปกรณ์ IT หรือว่ามือถือเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้วเรื่องอะไรบ้างนะครับอยากให้เพื่อนๆนั้นลองแบ่งเวลาหยุดพักนะครับจะได้ไม่เมื่อยล้ากันนะผลลัพธ์ที่ดีก็จะเกิดกับสมองมากขึ้นในการได้พักผ่อนสมองนะครับผมและข้อที่3เลยข้อสุดท้ายในตอนนี้นะครับก็คืออย่านั่งนานข้อนี้น่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าการนั่งจะเปรียบเสมือนกิจกรรมตามธรรมชาติทั่วๆไปนะครับแต่มันสามารถส่งผลให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจหรือว่าร่างกายก็ได้นะครับเรามักจะลืมไปว่าวันนี้เราถูกสร้างมาไม่ใช่แค่นั่งแต่เราสามารถยืนเดินและนอนนะครับเพราะว่าการขยับร่างกายในแบบต่างๆเนี่ยจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะครับบางคนเนี่ยนั่งทั้งวันเครียดมากพอได้เดินได้ยืนได้ขยับนะครับรู้สึกดีขึ้นมาเลยนะครับและการศึกษาวิจัยพบว่าการใช้ชีวิตแบบนั่งๆนอนๆไม่ค่อยขยับตัวนั้นจะส่งผลต่อสมองในเรื่องของการจดจำด้วยนะครับฟังแล้วก็น่ากลัวใช่ไหมล่ะแต่อย่าเพิ่งกลัวไปนะครับถึงแม้ว่าเรานั้นจะต้องนั่งทำงานที่โต๊ะ8ชั่วโมงต่อวันก็จริงไม่ว่าจะปวดคอปวดหลังปวดไหล่นะครับเรื่องเหล่านี้มีทางออกแน่นอนนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมครับการเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเวลาพูดมันง่ายมากเลยนะครับแล้วก็เป็นคำตอบที่แบบกำปั้นทุบดินมากเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการตั้งเวลาหรือว่าการเตือนตัวเองให้ลุกขึ้นเดินไปรอบๆโต๊ะไปหาเครื่องดื่มหรือว่าขนมทานบ้างเนี่ยก็จะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทางอ้อมนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่หลายคนไม่อยากทำแบบนี้เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นนั้นจะมองว่าตัวเองเนี่ยอู้งานนะครับจริงๆแล้วนะครับใครจะมองไปยังไงอ่ะเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยชวนฉันด้วยสิอยากลุกจะตายอยู่แล้วแต่ไม่กล้าลุกนะครับลองหันไปสบตาเขาแล้วบอกว่าไปกินกาแฟกันไปหาอะไรดื่มกันนะครับก็อาจจะช่วยให้เรานั้นมีเพื่อนที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกันก็ได้อย่างทีมงาน Engnow เองนะครับทุกๆ 4:30 นหรือว่า 5:30 นเนี่ยก็จะมีการออกไปเดินเล่นออกไปให้อาหารแมวนะครับหรือว่าให้อาหารสุนัขแล้วอีก30นาทีค่อยกลับมาทำงานแบบนี้ก็จะช่วยให้เปลี่ยนอิริยาบถนะครับแล้วก็ให้เรานั้นไม่โฟกัสอยู่แค่การทำงานอย่างเดียวนะครับทั้งหมดแล้วนี้นะครับไม่ใช่เรื่องอะไรที่แปลกใหม่มากมายนะครับแต่ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เราได้รู้ว่าเรานั้นอยู่ในพฤติกรรมเดิมๆผลลัพธ์เลยไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับวันนี้อยากจะให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจในการทำในสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไปอย่างน้อยเนี่ยจะได้ส่งผลต่อสมองและร่างกายที่เปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้มีคำถามอยากจะมาถามเพื่อนๆที่ฟังใน episode นี้นะครับว่าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยมีวิธีการที่แตกต่างจากที่ฟังมาแล้วก็สามารถช่วยให้พักผ่อนสมองได้พักผ่อนร่างกายได้เนี่ยอยากชวนมาแบ่งปันในการเขียนคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่ Website Engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบ episode นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมมาติดตามนะครับสำหรับวันนี้ see you soon.